ประกอบกิจการร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง เอาเรี่ยวแรงงานลงหวานดินหากินเป็นสุข
หากินเป็นสุข
เราบุกเราทำไม่รำไรสร้างไว้
ร่วมสร้างร่วมแบ่งปัน
เปลี่ยนแปลงสร้างคนดีสู่สังคม
เสลียนแห้งหนึ่งเปลี่ยนแล้วรวย
เหลือกินแบ่งปัน
ครับ สำหรับจุดเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงนะครับก็เริ่มจากจุดเล็กๆครับแล้วก็ถ่ายทอดไปทางชาวบ้านนะครับชาวบ้านก็ได้ริเริ่มนะครับทำเป็นแปลงนะครับแปลงแบ่งปันนะครับเพื่อที่จะแบ่งปันให้ชาวบ้านนะครับได้ร่วมกันใช้ประโยชน์ร่วมกันทำแล้วก็ขายนะครับนำเงินเข้ากองกลางหมู่บ้านนะครับเพื่อใช้ในส่วนรวมได้ส่วนการเปลี่ยนแปลงนะครับใน ครัวเรือนนะครับในแต่ละครัวเรือนนะครับเขาก็จะมีผักนะครับที่ปลูกกินกันเองนะครับในแต่ละครัวเรือน
หลังจากที่ได้อบรมมาแล้วเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับเปลี่ยนแปลงในครอบครัวของตัวเองคือก็ปลูกผักสวนครัวทุกอย่างนะครับที่ทานได้นะครับและที่จำเป็นต้องใช้ในครัวเรือนการเปลี่ยนแปลงในหมู่บ้านนะครับก็ได้นำผู้เสพยาเสพติดนะครับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นครัวเรือนต้นแบบซึ่งในครั้งนี้นะครับก็ได้รับทุนนะครับจากทางอำเภอนะครับตอนนี้ก็เห็นเป็นรูปธรรมแล้วนะครับว่าทุกอย่างนะครับที่ปลูกไว้ก็ได้ผลนะครับที่นำไปขายและทานเองแบ่งปันกับเพื่อนบ้านนะครับในชาวบ้านหมู่บ้านของผมนะครับมีการปลูกผักกินเองนะครับทุกครัวเรือนนะครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถือว่าประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ร่วมมือกันพัฒนาดีมากนะครับประชุมทุกเดือนนี่ก็คือผมจะนำเรื่องการที่ว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงครัวเรือนซื้อให้น้อยลงปลูกให้เยอะขึ้นนะครับ
การเปลี่ยนแปลงในด้านเศรษฐกิจในชุมชนที่ของเราได้มาคือต้นกล้า Silver Oak แล้วเราก็ขยายให้กับพี่น้องในชุมชนคือแลกแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับพี่น้องชุมชนในชุมชนของเราได้ทำร่วมกันสร้างรายได้ให้กับครอบครัวพึ่งพาตัวเองได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็พืชผัก พืชผักของเราก็มีปลูกกินของเราพอเพียงในในครอบครัว นะคะแล้วก็เรื่องขยะเราก็คัดแยกขยะเปียกขยะแห้ง
ในเรื่องของ ผู้นำด้านการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนที่จะ เป็นคนนำร่องนะครับในครอบครัวก็ดีแล้วก็ตัวเองก็ดีหนึ่งก็คือ เราจะเปลี่ยนแปลงหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านของเราก็จะมีการปลูกพืชผักในกระถางนะครับเอาไว้กินเอาไว้ใช้ภายในครัวเรือนได้มีการขยายผลนะครับนำไปสู่ ในชุมชนนะครับอย่างที่ผมยืนอยู่นี่ก็จะเป็นถนนปันสุขนะครับก็สองข้างทางก็จะมีพืชผักทุกคนใช้แล้วก็บริโภคร่วมกันภายในชุมชนนะครับก็นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ก่อเกิดจากผู้นำด้านการเปลี่ยนแปลงนะครับเราได้ทำแล้วก็มีการร่วมไม้ร่วมมือกันภายในชุมชน ทำทำทุกอย่างเกิดขึ้นมาเป็นส่วนรวม
ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
ตั้งชมรมผู้สูงอายุขึ้นในตำบลสะเดาะพง ตำบลสะเดาะพงถือว่าเป็นตำบลที่มีความสามัคคี มีกิจกรรมที่ทำร่วมกัน มาตลอดทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ร่วมกันเป็นภาคีเครือข่าย ที่ร่วมกันพัฒนาตำบล และก็น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ ในตำบลของเราอย่างยั่งยืน
ครับทั้งหมดที่กล่าวมานั้นนะครับเป็นภาคความภาคภูมิใจที่ มีโครงการผู้นำการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในหมู่บ้านนะครับและตำบลยั่งยืนหมู่บ้านยั่งยืนนะครับทำให้ทุกหมู่บ้านนะครับเกิดการตื่นตัวนะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับเรายังต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับการพัฒนานั้นนะครับ ไม่มีใครนะครับที่จะพัฒนา ดีเท่ากับชุมชนเราเองนะครับการเปลี่ยนแปลงนับว่าเป็นความสำเร็จเล็กๆนะครับที่หมู่บ้านชุมชนในตำบลสะเดาะพงนะครับที่ได้ร่วมกันด้วยความสามัคคีทำให้มีรายได้นะครับอาชีพเสริมมีตลาดพอเพียงนะครับ และทางชุมชนนะครับได้น้อมนำหลัก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะครับในชีวิตประจำวันทำให้ชุมชนนะครับมีความสุขอยู่ดีกินดี มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนครับ
แล้วก็ปลูกผักสวนครัวปลูกผักรั้วกินได้ครับ
ค่ะมีรายได้เสริมไปขายค่ะเอาไปขายตลาดพอเพียง
ปลูกผักสวนครัวปลูกผักกินเองเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนครับ
ใหญ่ประชุมตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างยายก็จำมาแล้วเก็บตรงนั้นมาปลูกตรงนี้มาปลูกอะค่ะ
สร้างชุมชนไม่บ่นเลย
งานเราเคยไม่ย่อย่นเราทุกคนเลือดชาวชนบท